วันนี้เปิ้ลพาซิ่งมาอีกแล้วนะคะ อยู่กันในบูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo 2025 ค่ะ ใครที่ต้องการมองหารถใหม่ที่สามารถขนไปได้ทั้งครอบครัว หรือจะขนไปเป็นแบบแก๊งสาวๆ แก๊งหนุ่มๆ ได้หมดเลย และนี่คือรถตัว New Xpander Cross นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันของ 2026 เป็นไฮไลท์กันในงานความเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากดีไซน์ด้านหน้าที่เป็นสปอร์ตเท่สุดๆเนี่ยก็คือตัวไฟ LED เนี่ยเขามีการลมควันใหม่ตั้งแต่ตัวไฟหน้าและก็ไฟหลังด้วย พร้อมกันนั้นเป็นรถ 3 แถว 7 ที่นั่งอย่างที่บอกไปว่าทั้งครอบครัว หรือ girl gang ก็ได้ หรือจะขนสัมภาระเยอะๆก็ได้ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในส่วนของรถที่เป็นในรุ่นของตัว Xpander HEV ใครบอกว่าฉันไม่ลุย ฉันต้องการความนุ่มนวลก็เลือกไว้ได้เลยนะคะ ก็เป็นออปชันที่ใครที่มองหารถใหม่ จะเป็นสาย Adventure หรือจะเป็นสายครอบครัวนุ่มนิ่มนั่งสบายก็เลือกไปเลยสำหรับตัว Xpander HEV จะจอดตากแดดนานเท่าไหร่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยของตัว Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยเป็นสี two-tone ดู high-end มาก ๆ นะคะ จอดตากแดดนาน ๆ ไม่ต้องกลัวร้อนก้นนะจ๊ะ เพราะว่าเบาะเป็นระบายอากาศแบบ heat guard ด้วยจ้ะ ใน Xpander Cross HEV ค่ะ สำหรับใครที่บอกว่าสาวแกร่งอยากได้ตัวเดิมๆ ไม่มีการตกแต่งใดๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะไททันตัวเตี้ย Mega Cab นะคะสำหรับท่านใดที่บอกว่าหนูเป็นสาวแกร่ง ฉันเป็นสาวแกร่งอยากได้รถกระบะแบบเดิมๆ คันนี้เลยค่ะ ตัวไททันสตรีท Mega Cab ค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ เปิ้ลแอบพาซิ่งไปดูอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์ภายในบูธของ Mitsubishi นั่นก็คือตัวไฮไลท์อีกหนึ่งคัน นั่นก็คือตัว Pajero GT นะคะ ในราคาที่เขาเปิดมา 1,139,000 บาทนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นที่บอกว่าว้าวมาก ๆ ภายในงานของ Motor Expo และในบูธของ Mitsubishi นะคะ
ที่บูธของเราในปีนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ X-Force ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่ยังติดมาตลอด และปีนี้ก็มีโปรโมชั่นแรงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นดอกเบี้ย 0%และในช่วงงานนะครับก็มอบบัตรเซ็นทรา อีก 1 ใบมูลค่า 10,000 บาท ส่วน Xpander เป็นการเปิดตัวรถ Model Year 26 นะครับ ใส่ในเรื่องของฟังก์ชันเข้ามามากมาย อาทิเช่น Airbag 6 ใบนะครับ ระบบอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยในการขับขี่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนจับตามองก็คือ Pajero Sport นะครับ รุ่น GT รุ่นใหม่ ราคา1,100,000 ต้นๆ เท่านั้น เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นก็มีหลากหลายมาก ยกตัวอย่างที่เป็นไฮไลท์ก็แล้วกัน เรามีโปรแกรมดอกเบี้ย 0%เกือบทุกรุ่นนะครับฉะนั้นท่านที่สนใจจะเลือกมาผ่อนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุดจริง ๆ นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นภายในบูธมิตซูบิชินะคะ และคันนี้ค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์แบบหล่อๆเลยค่ะ แต่งชุดแต่งของ Larry Art นะคะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับทาง X-Force ตบมือก่อน กับรางวัล Car of the Year นะคะ 2025 นะคะ ก็คือรางวัลรถยอดเยี่ยมประจำปี 2568 ค่ะสำหรับเจ้า All New Mitsubishi X-Force นะคะ ซึ่งมีการได้รับการโหวตจากสมาชิกของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และจักรยานยนต์ไทยนะคะ เขาก็เป็น The Best หรือว่าเป็นที่หนึ่งของปีนี้นะคะ ใครที่บอกว่าต้องการรถสมรรถนะดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครเป็นสาวแกร่งสายกระบะก็ไปเลยค่ะ เริ่มต้นจากตัว Triton Street Mega Cab ก็ได้ หรือใครบอกว่าอยากได้เป็นรถครอบครัว ประหยัดน้ำมัน ขับขี่ออฟโรดได้ on-road ได้ คันนี้เลยค่ะ แนะนำและการันตีจากการได้รับรางวัล Car of the Year ด้วยก็คือ All New Mitsubishi X-Force นั่นเองนะคะ พร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นว้าวๆ อย่างที่ท่านผู้บริหารได้กล่าวไปนะคะ ภายในบูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo ทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ภายในงาน Motor Expo นี้นะคะ และใครนะคะได้รับชมนะคะ ทุกช่องทางของช่องคาวาอี้เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ และยังไม่มีบัตรเข้าชม เพียงกดไลค์กดแชร์capture หน้าจอมา ส่ง inbox มาหาเรานะคะ แจกไปเลย ฟรี 4 ใบนะคะ ยังไงก็รีบมาเดินกันในงาน Motor Expo นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลซาเรื่องรถที่พี่ก็อยากรู้มาชมกันเยอะๆนะ เดินทางปลอดภัยมาที่งานค่ะ บ๊ายบาย